รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ให้เอาอดีตเป็นบทเรียน อดีตที่ผ่านพ้นมาสิ่งที่ไม่ดีเราก็คิดแก้ไขใหม่ กราบขอโอกาส ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยทุกท่านซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอธิการบดีเป็นประธาน และถือโอกาสเจริญพรมายังท่านสาธุชนผู้รับชมทุกท่าน วันนี้ รายการอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งประเทศไทยนั้น จะได้นำเสนอธรรมะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งศักราชใหม่ก็กำลังใกล้เข้ามาทุกที ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนั้น ท่านสาธุชนทุกท่านวันเดือนปีได้ผ่านพ้นไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ศักราช 2564 ก็ใกล้เข้ามาทุกทีและ 2565 ก็เปิดโอกาสว่างอยู่ในขณะนี้ ซึ่งธรรมะในวันนี้ก็จะได้มอบธรรมะในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ท่านสาธุชนผู้รับชมทุกท่านได้รับฟังและนำไปเป็นข้อคิด ไปถือว่าเป็นแนวทางแห่งการประพฤติและปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา วันเดือนปีได้ผ่านพ้นไปก็เป็นกลไกของวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปหมุนเวียนไป ในทางของหน่วยงานของพระสงฆ์นั้น จะเห็นได้ว่าท่านจะนึกถึง อย่างเช่นในเวลาช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็จะมีประเพณีพิธีขอขมากรรมต่อกันที่ล่วงละเมิดทางกายวาจาใจ อาจจะมีบทพระบาลีที่ว่าโยจะปุเบปมัชชิตวาปัจฉาโซนปมัชชติ แปลว่าเมื่อก่อนบุคคลใดก็ตามเมื่อก่อนนั้นประมาทพลั้งพลาดผิดพลาดไป นะแต่ว่าได้มาระลึกถึงความผิดพลาดปัจฉาโซนัปปมัจจติต่อมาภายหลังนั้นไม่ประมาทพลาดพลั้งคือนึกได้ระลึกได้ นะก็จะมีประเพณีอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากท่านทั้งหลายว่า ปีเก่าที่กำลังจะผ่านพ้นไปนั้นให้นึกถึงท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้นึกถึง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรอบปี ที่ผ่านมา 2564 ที่ผ่านมานั้นว่าอะไรที่เราพลั้งพลาดประมาทไปอะไรที่เราบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์ก็ขอให้จดจำเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นบทเรียน ท่านจึงบอกว่า ให้เอาอดีตเป็นบทเรียน อดีตที่ผ่านพ้นมาสิ่งที่ไม่ดีเราก็คิดแก้ไขใหม่ สิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็ต่อเติมเสริมให้มีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะเอาอดีตเป็นบทเรียนเอาความเพียรเป็นที่ตั้ง ให้เอาความเพียรเพียรละปหานปทานนี่เพียรละสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้นออกไปนะแล้วก็มาเริ่มชีวิตใหม่ การเริ่มชีวิตใหม่นี่ถือว่าการเริ่มต้นใหม่นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ นำมาซึ่งประโยชน์สวัสดิผลเป็นอย่างยิ่งใครรู้ใครทราบก็พลอยชื่นชมอนุโมทนา อย่างตัวอย่างเช่นท่านพระองคุลิมารเถระซึ่งเป็นพระมหาเถระอสีติมหาเถระในครั้งพุทธกาลชีวิตของท่านนั้นถือว่าโลดโผนหน้าที่จะเอาไปเป็นแบบอย่างของคนผู้ที่จะกลับตัวกลับใจเคยเป็นระดับว่าเป็นมหาโจรที่มีค่าหัวค่ารางวัล ผลสุดท้ายแล้วก็ได้หันหน้าเข้ามาพระพุทธศาสนากลับตัวกลับใจเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ ด้วยวาทะของพระองค์ว่าเราหยุดแล้วหยุดกระทำความชั่วทางกายทางวาจาใจ ส่วนท่านยังไม่หยุดคือไม่ได้หยุดกระทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจเป็นเหตุให้ท่านองคุลิมานมหาโจรนั้นระลึกได้แล้วก็ขอบวชกับพระพุทธองค์ในที่สุดแล้วก็เป็นพระอรหันตขีณาสพหนึ่งในอสีติมหาสาวกอันนี้ขอเปลี่ยนยกเป็นอุทาหรณ์สอนใจท่านทั้งหลายว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านพ้นมานั้น เราแก้ไขไม่ได้ จะไปฟื้นหรือฟื้นแก้ไขสิ่งที่เรากระทำล่วงอดีตที่ผ่านมาไม่ได้แต่เริ่มต้นใหม่ณปัจจุบัน บุคคลคนรอบข้างถ้าได้เห็นแล้วว่า บุคคลคนนี้เพื่อนเราคนนี้บิดามารดาเพื่อนพ้องวงศาคณาญาติเราคนนี้กัลยาณมิตรเราของเราคนนี้นั้นได้กลับตัวกลับใจก็ขอให้ชื่นชมและอนุโมทนาก็จะเป็นสิ่งที่ประโยชน์เป็นประโยชน์โสติผลเป็นอย่างยิ่งถือว่าเป็นการให้อภัยอภัยทานคือให้อภัย ให้คนให้โอกาสสำหรับคนที่จะกลับตัวกลับใจใหม่เพราะนั้นขอให้รำลึกถึงว่าอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่ไม่ดีเราก็ละรู้แล้วว่ามันไม่ดี สิ่งเหล่านั้นไม่ดีละ ลดเลิกละสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มากลับตัวกลับใจใหม่ปีใหม่กำลังจะผ่านเข้ามา 2565 ถือว่าเป็นปีใหม่ศักราชใหม่ นะเราก็ตั้งตัวตั้งใจ กำหนดจิตให้แน่วแน่ว่าต่อไปสิ่งที่ไม่ดีเราจะลดจะเลิกจะละ นะจะเป็นประโยชน์โสติผลเป็นอย่างยิ่ง ใน ศักราชใหม่ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขออำนวยพรตามเทศกาลนิยมคือ อวยพรปีใหม่ ก็จะมีประเพณีว่าสคสว่าส่งความสุขหรือสร้างความสุข ในยะว่าส่งความสุขความสุขนั้นจะส่งให้แก่กันคือส่งทางใจ ถือว่าเป็น นามธรรม นี่จะขอเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นการสร้างความสุข สร้างความสุขให้กับสังคมคนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะการในปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาก็เข้ามาอีกวาระหนึ่งก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้สังวรระวังวิธีสร้างความสุขคือมอบสิ่งปรารถนาดีต่อกันปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมกันสังคมเราอยู่ด้วยกันนะอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ายังสอนให้เห็นความแก่แต่อย่าเห็นแก่ตัวให้เห็นว่าตัวเราสังขารสภาพร่างกายนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา นะและ ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสธรรมะไว้ว่าตถาคตนั้นไม่เห็นธรรมะอะไรที่จะยิ่งยวดไปกว่า ปัญญาตบะ ความสำรวมอินทรีย์และการสละออกที่จะเป็นโสติผลเป็นประโยชน์โสติผลให้แก่ชนทั้งหลายให้แก่ท่านทั้งหลายดังที่ได้ตรัสเป็นบาลีว่านานยตระโบชชาตปสานานยตระอินทริยสังวรา นานยตระสบะนิสกาสบะโสถีภวันตุเต เนี่ยประโยคนี้พระคาถาบทนี้จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราในที่นี้คือตถาคต เราตถาคตยังไม่เห็นธรรมะอื่นใดที่จะเป็นโสตหรือว่าสวัสดิมงคล แก่คนทั้งหลายแก่ท่านทั้งหลายนอกจากปัญญา ตบะ ความสำรวมอินทรีย์และการสละออกทุกอย่าง เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ปัญญาโบชฌานี่แปลว่าปัญญา ปัญญานั้นมีทั้งโลกิยปัญญาและโลกุตระปัญญา โลกิยปัญญาคือปัญญาแบบทางโลกได้แก่การศึกษาเล่าเรียนตามชั้นตามสถานศึกษาต่างๆจากตำรับตำรา ส่วนโลกุตระปัญญานั้นคือปัญญาระดับโลกุตระคือพ้นแล้ว เพราะนั้นปัญญานี่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมุ่งหวังโลกิยปัญญาก็สร้างประโยชน์โสติผลให้ในการดำรงชีวิตให้รู้ว่าทางนี้ทางถูกทางนี้ทางผิดอะไรถูกอะไรชอบอะไรควรไม่ควรเขาว่าโลกิยปัญญา โลกุตระปัญญาปัญญาที่ระดับโลกุตระคืออยู่เหนือโลก ก็เป็นระดับปัญญาของพระอรหันตขีณาสพตบะคือความเพียร คือความเผากิเลสเนี่ยเพราะนั้นจะชี้ให้เห็นว่าพระพุทธ พระคาถาบทนี้นี่จะเห็นได้ว่ามุ่งไปถึงผู้ที่ปฏิบัติขัดเกลา ตัวเราเองให้พ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งมวล นะให้ ตัดอยู่ในวงจรของวัฏจักรนะและประการต่อมาอินทรียสังวราความสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์คืออินทรีย์คืออะไรก่อนอื่นต้องเข้าใจบริบทของคำว่าอินทรีย์ นะในบาลีคืออินทรียะหรืออินทรีย์ อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นศัพท์เฉพาะในทางพระพุทธศาสนาแปลว่าความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะตาก็เป็นใหญ่ในการดูรูป หูก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียงจมูกก็เป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นก็เป็นใหญ่ในการลิ้มรส กายก็เป็นใหญ่ในการถูกต้องสัมผัส ใจนี่แหละที่จะปรุงแต่งสิ่งต่างๆสำคัญที่สุดคือใจนี่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนี่รวมลงอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นอินทรีย์นี่สำรวมตา ในเมื่อเห็นรูป ที่ดีที่ชอบที่นำมาก่อให้เกิดกิเลสอาสวะถือว่าเป็นวิสภาคารมณ์อารมณ์ที่เป็นข้าศึกต่อกิเลสต่อกองกิเลสมีโรคโกรธหลงของเราเห็นรูปที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ สรรพสิ่งต่างๆที่ผ่านมาทางตาให้ตาเห็นรูป ก็จะส่งสัญญาณไปที่ใจเป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง นี่จะเห็นได้ว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระพุทธเจ้าวางใจไว้ลำดับสุดท้ายเพื่อที่จะมาคิดมาปรุงมาแต่งให้รู้ว่าเราควรจะสำรวมหรือว่าระมัดระวังทางไหนบ้างอะไรสำคัญที่สุด สิ่งที่ผ่านมาทางตาอะไรก็ให้แยกแยะรู้ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น นะให้สักแต่ว่า นะอย่าไปปรุงแต่งให้เกิดกิเลสกองราคะให้เราทำความชั่วอกุศลกรรมต่างๆ หูได้ฟังเสียง เสียงต่างๆที่ผ่านมาทางหูเสียงดีบ้างไม่ดีบ้างเสียงคนด่าบ้างชมบ้างเราต้องมาคิดมาตรึกมาตรองมากรองที่ใจให้รู้จักพินิจพิจารณาให้ดีนะอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นคำด่าทอก็ดีคำยกย่องเชิดชูก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ต้องมันมีโทษแฝงอยู่เราต้องดูเจตนาของผู้พูด เสียงที่เราฟังเพราะนั้นก็สักแต่ว่าให้พิจารณาที่ใจใจนี่มโนใจคือให้พิจารณา จมูกได้ดมกลิ่น กลิ่นที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ก็ปรุงแต่งว่าอันนี้น่าลิ้มรสน่าลองน่าทาน ลิ้นก็ติดใจในรสชาติต่างๆนะ กายก็รับรู้สัมผัสถูกต้องอ่อนแข็งนุ่มกระด้างอะไรต่างๆเราก็มารู้แต่สำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจเรา ใจเรานะอย่างใน ธรรมบทภาคที่1ยมกล่าวว่ามโนปุบังกมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยาพระเจ้าตรัสว่าสภาวะธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจเนี่ยพูดได้ว่าใจนี่เป็นใหญ่นะหรือว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะนั้นสรรพสิ่งทั้งหลายสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลนั้นอยู่ที่ใจเราที่จะแต่งปรุงแต่งวินิจพิเคราะห์ โลกของเราที่ วุ่นวายเรารู้สึกว่ามันวุ่นวายอยู่ในขณะนี้เกิดสภาวะวุ่นวายในขณะนี้เพราะว่านี่แหละคือใจที่จะไปปรุงแต่งสิ่งต่างๆโลกในที่นี้ก็คือทั้งโลกภายนอกและโลกภายในโลกภายนอกก็คือพลโลกนะก็กำลังประสบปัญหาเดียวกันก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 ส่วนโลกภายใน นะก็คือใจของเรา ใจของเราต้องในทางระดับถ้าผู้ปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานให้ท่านให้สำรวมใจหรือสำรวมจิตพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสไว้ว่าเยจิตตังสัญญเมตสันติโมขันติมารบันธนา ผู้ใดระมัดระวังสำรวมจิตผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร เนี่ยรู้จักระมัดระวังให้ระมัดระวัง เห็นได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรสก็สักแต่ว่ามันผ่านพ้นไปให้พินิจพิเคราะห์ในที่สุดและต่างๆแล้วก็คืออยู่ที่ใจที่จะมาปรุงแต่งนะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตของผู้คนให้ประณีต ให้เลวให้ทรามต่างๆก็ที่อยู่ที่ใจนี่แหละและประการต่อมา นานยตระสบนิสักคาการสละออดพระพุทธเจ้าว่าเราไม่เห็นธรรมะทั้งหลายไม่เห็นสิ่งอื่นใดทั้งหลายนอกจากการเสียสละการสละออกสบนิสักคาแปลว่าสละออก สละอะไรสละ ความโลภความโกรธความหลงสละสิ่งไม่ดีออกไปพระพุทธเจ้าพระพุทธบทนี้นี่แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมุ่งให้คน เสียสละ จาคะนี่เสียสละหรือปริจาคะแปลว่าสละรอบ สละออกสรรพสิ่งทั้งหลายนี่ที่ไม่ดีให้เราสละออก แม้โดยที่สุดแล้วสละกิเลสออกจาก จิตของเราก็จะเป็นบุคคลที่ควรกราบควรไหว้ควรน่าเคารพยกย่องบูชาเพราะฉะนั้นการเสียสละ ในปัจจุบันเขามักจะใช้คำว่าจิตอาสาสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขส่วนรวมเนี่ยว่าจิตอาสามองเห็นประโยชน์คนอื่นมากกว่าประโยชน์ตัวเรานี่แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีน้ำใจของพระโพธิสัตว์ อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมานี้เนี่ยพระองค์ทรงบำเพ็ญ โพธิสัตวธรรม ธรรมะของพระโพธิสัตว์คือของผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธภูมิเริ่มแรกตั้งแต่พระองค์ทรงเป็นสุเมธดาบส ได้เห็นพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าออกรับบิณฑบาตในตอนเช้าๆพร้อมด้วยเหล่ามหาสาวกผู้อรหันตาขีณาสพทั้งนั้น เดินออกรับบิณฑบาตแล้วเกิดความงาม เกิดความซาบซึ้งตรึงใจเกิดแรงบันดาลใจปัจจุบันนี้ก็ว่ายึดเป็นไอดอล แรงบันดาลใจจึงได้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและพระโพธิสัตว์ก็ได้บำเพ็ญโพธิสัตวธรรมมาเรื่อยๆสี่อสงไขยจนยิ่งด้วยแสนมหากัปนับไม่ถ้วนจนกระทั่งว่าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุดเพราะว่าการเสียสละเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายสาธุชนทุกท่านความเสียสละหรือจิตอาสานี่แหละจะเป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์โสติผลทั้งแก่ตัวเราเองทั้งแก่ส่วนรวม สังคมส่วนรวมปัจจุบันนี้ยังต้องการบุคคลผู้เสียสละอยู่เป็นจำนวนมาก หน่วยงานที่บำเพ็ญการเสียสละทุกวันนี้ก็มีมากมาย ก็คงจะไม่ขอเอ่ยนามละที่ทำงานเพื่อสังคม อุทิศงานอุทิศชีวิตของเรานี่เพื่อสังคมจึงเป็นสิ่งที่ควรแก่ยกย่องบูชาอย่างยิ่งเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเสียสละออกทุกอย่างแม้กระทั่งว่ากิเลสที่อยู่ในภายใน กิเลสคืออะไรคือสิ่งที่ทำจิตของเราให้เศร้าหมองมีความโลภความโกรธความหลงนี่กิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลางๆประเภทนิวรณ์5อย่าง นะ และกิเลสอย่างละเอียดก็สละออกทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดสละออกเท่าไหร่เราก็มีความสุขอยู่เท่านั้นนะไม่โลภไม่คิดแสวงหาเอาของคนอื่นมาเพื่อตัวเราเอง จะแสวงหาได้มาเพราะกำลังแขนกำลังกายกำลังใจกำลังแข้งของเรา นะนี่ว่าได้มาโดยสุจริตเพราะนั้นพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนบ่อยครั้งว่าจงประพฤติธรรมให้สุจริต หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าจงทำตามหน้าที่ของตนธัมมังสุจริตังจเร พึงทำตามหน้าที่ของตนหรือทำประพฤติธรรมให้สุจริตเรามีหน้าที่อย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นก็เสียสละตั้งมั่น เสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมอย่างเช่นกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ในขณะนี้เราจะเห็นได้ว่าได้ติดตามข่าวต่างๆว่ามีบุคคลกลุ่มคนบางคนเท่านั้นแหละที่คิดว่า ในเมื่อเราติดโรคนี้เข้าแล้วติดไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 แล้วไม่ไปบอกใครไม่ไปกักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขหรือตามประกาศของทางรัฐบาลนี่คือบุคคลที่มาเห็นแก่ตัวไม่ได้เสียสละแต่ตรงกันข้ามบุคคลที่ท่านทั้งหลายกลุ่มคนที่รู้ว่าเราไม่ปลอดภัย เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าสุ่มเสี่ยงอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงที่มีความเสี่ยงด้วยการ แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาก็กระทำตามกฎระเบียบของสังคมบุคคลเช่นนี้ควรจะได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่งสัพพนิสคาการเสียสละออกทุกอย่างจนแม้กระทั่งแล้วสละกิเลสทั้งหลายออกถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์โสติผลเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในบาทสุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขสวัสดีก็จะมีแก่ท่านทั้งหลายเรียกว่าส่งความสุขให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ส่งธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณาไปวิเคราะห์กันปัญญา ตบะความสำรวมอินทรีย์และการเสียสละ นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรที่จะมอบไว้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แล้วเราก็จะได้รับความสุขในที่สุดนอกจากความสุขที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมแล้วความสุขใน อนาคตในปรโลกก็คือสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมานี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก ไม่ได้เพื่อพระองค์เลยแต่เพื่อชนหมู่มากนะเชื่อชนหมู่มากให้ได้รับธรรมะ นะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นอมตะธรรมไปชโลมจิตใจ ให้เราได้เห็นแสงสว่าง นะไม่เฉพาะแต่มนุษย์แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานบางชนิดอย่างเช่นนาค นะพญานาคในเรื่องของเอรกัปปตานาคราชนะได้รอพระพุทธเจ้ามารอแล้วรอเล่าพุทธันดรหนึ่งผ่านไปพ้นไปจนกระทั่งในสมัยพระพุทธเจ้าในปัจจุบันนะได้เรียนรู้ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกก็ปรีดีใจปลื้มใจนี่แหละว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องหวังอย่างยิ่งคือได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาได้มีชีวิตรอดไปวันๆได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าและได้ อยู่ร่วมสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์นั้นถือว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของพวกเราแล้วเพราะนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงนึกถึงในรอบปีที่ผ่านมาว่า อะไรที่ดีเราก็ทำต่ออะไรที่ไม่ดีอะไรที่เรารู้ว่าพลาดพลั้งประมาทไปด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีเมื่อระลึกได้แล้วเราก็ละในสิ่งนั้น ละในสิ่งนั้นแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ก็จะเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การชื่นชมและอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ผู้รู้บัณฑิตทั้งหลายซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นรู้ว่าบุคคลคนนี้กลับตัวกลับใจใหม่ประพฤติบำเพ็ญประโยชน์ใหม่ก็จะชื่นชมและอนุโมทนาในการกลับตัวกลับใจให้โอกาสเขาเรียกว่าให้โอกาสแก่สังคมแก่บุคคลทุกคนพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่ให้โอกาสคนทุกเพศทุกวัยไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกเพศไม่จำกัดเลือกเพศนะเรียกว่าให้โอกาสสำหรับคนที่จะกลับตัวกลับใจดังนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอฝากธรรมะดังกล่าวมีปัญญาและก็ตบะ ความสำรวมอินทรีย์และการสละออกหรือปริจาคะเสียสละออกทุกอย่างจึงจะเป็นการส่งความสุขให้แก่กันและกันท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรให้ท่านผู้รับชมทุกท่าน ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งประเทศไทยก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเจริญ ด้วยจตุรพิธพรบวรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละทุกๆท่านเทอญขอเจริญพร พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมานี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก ไม่ได้เพื่อพระองค์เลยแต่เพื่อชนหมู่มากนะเชื่อชนหมู่มากให้ได้รับธรรมะ นะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นอมตะธรรมไปชโลมจิตใจ ให้เราได้เห็นแสงสว่าง นะไม่เฉพาะแต่มนุษย์แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานบางชนิดอย่างเช่นนาค นะพญานาคในเรื่องของเอรกัปปตานาคราชนะได้รอพระพุทธเจ้ามารอแล้วรอเล่าพุทธันดรหนึ่งผ่านไปพ้นไปจนกระทั่งในสมัยพระพุทธเจ้าในปัจจุบันนะได้เรียนรู้ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกก็ปรีดีใจปลื้มใจนี่แหละว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องหวังอย่างยิ่งคือได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาได้มีชีวิตรอดไปวันๆได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าและได้ อยู่ร่วมสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละ